สวัสดีครับ ผมชื่อทรงพล จำปาน้อยครับ ชื่อเล่นชื่อเติร์กครับ ปัจจุบันนี้ เรียนอยู่ปีหนึ่งครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศรุ่น สามสิบเอ็ด ครับผม เว็บที่ผมทำตอนนี้คือเว็บ Magento ครับ เอ่อประวัติส่วนตัวของผมอยากรู้ไหม จะบอกดีไหมไม่เอาดีกว่าไม่บอก ไม่บอกครับไม่บอกโสดแค่นั้นพอครับ หล่อที่สุดในโลกอ่าชาวล็อกครับ จะตากล้องขำครับตากล้องขำ ไม่มีอะไรแนะนำครับอาจารย์ ขอเอผมเถอะแค่นั้นแหละพอครับสวัสดีครับ
เออกำลังไปอัพ
หนึ่ง
แก๊งมึง
อะไรยัง เรียบร้อย โอเคอันนี้อัดต่อครับ
โอเคตา
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าไม่ถึงสามนาทีครับ ผมไม่รู้จะพูดไปลูกมีพี่น้องสามคนครับ เป็นลูกคนที่สามครับ ลูกผู้ชายทั้งหมดเลยครับ ชอบชอบอะไรชอบชอบชอบอะไร ชอบเมืองไทยครับ ผู้หญิงไทยน่ารักมากครับ ชอบ <laughs> ชอบดนตรีร็อกครับ ผมเป็นชาวร็อกครับอาจารย์ชาวร็อกชาวร็อกรู้ป่ะอาจารย์ แล้วก็
อ๋อ
ชอบที่จะเรียนคอมพิวเตอร์ครับ ถึงเรียกมาเรียนเอกนี้ครับ เทคโนโลยีสารสนเทศครับ หวังว่าจะช่วยผมก้าวหน้าชีวิตอนาในการงานอนาคตได้ครับอาจารย์ ผมรักอาจารย์นะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วครับ แต่ผม โอเคครับ Love you.